สวัสดีครับนุกซี่มาทำอะไรครับวันนี้
อ้าวพี่วิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นุกซี่ก็มานั่งถ่ายรูปเซลฟี่อยู่นี่ค่ะหน้าโซนของประชารัฐสุขใจ
ประชารัฐสุขใจแล้วนุกซี่รู้หรือเปล่าว่าร้านเนี้ยคืออะไร
ไม่รู
ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปให้นุกซี่รู้จักกับผู้ดูแลโครงการนี้นะครับพร้อมไหมครับ
้ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับนี่น้องนุกซี่ครับนี่ท่านกรวิทย์วงศ์ประเสริฐผู้อำนวยการฝ่ายลงทุนธุรกิจท่องเที่ยวครับของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับโครงการประชารัฐสุขใจครับน้องนุกซี่มีคำถามอะไร
ขออนุญาตนะ
สงสัย
ครับยินดีครับ
คะ นุกอยากทราบมากเลยค่ะว่าประชารัฐสุขใจนี่คืออะไรเหรอคะ
ประชารัฐสุขใจเนี่ยคือโครงการของรัฐบาลที่เราทำร้านประชารัฐสุขใจทั่วประเทศ
ค่ะ
ซึ่งในทั้งประเทศนี้ก็มีอยู่ 142 แห่ง ซึ่งร้านอันนี้จะมีอยู่ทุกจังหวัดนะฮะกระจายอยู่ทุกจังหวัด
ค่ะ
โดยที่สถานที่ตั้งเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท.
อ๋
อ๋อปั๊มปต
ในแต่ละจังหวัดครับ
อ
ท.
จุดประสงค์ของเราเนี่ยคือเราขายผลิตภัณฑ์ชุมชน มีการออกแบบนะฮะให้ดูทันสมัยเก๋ไก๋อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บวกกับความเป็น เอกลักษณ์ของเขา
เหมือนเป็นของดีของแต่ละจังหวัดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ให้ดูเป็น ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราไปปตท.สระบุรีปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอของขึ้นชื่อของที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคตามเอกลักษณ์
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่
ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ชุมชนตรงนี้ต้องเรียนว่านักท่องเที่ยวที่เข้าไปเนี่ยนอกจากว่าท่านจะได้ของที่ถูกใจแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านก็ยังได้ช่วยชุมชนของเรา
ซึ่งนั่นคือจุดประสงค์หลักของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนเป็นการสร้างรายได้เป็นเหมือนช่องทางการฝากร้านเนาะ
ครับ
วันนี้
แต่นี้เรามาฝากร้านกันที่ประชารัฐสุขใจ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยอยากทราบว่าแล้วการที่มาจัดงานในครั้งนี้แล้วเราก็นำบูธของประชารัฐสุขใจมีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นบ้างคะสำหรับในไฮไลท์ในครั้งนี้
ในครั้งนี้นะครับร้านประชารัฐสุขใจเนี่ยเราก็มีกิจกรรม
ค่ะ
คือสินค้าที่เรานำมาจากชุมชนเนี่ยก็ประมาณ 6,000 กว่ารายการ
โอ
ที่ท่านจะสามารถ้หาดูได้ใน
อยู่ในร้านนี้ข้างหลังเรานี่เลยนะ
ร้านของเรา ใช่ครับ
เท่ากับว่า
ครับ
ครับ
รวมหลายๆจังหวัดเราไม่ต้องไปปั๊มของจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แต่มาที่นี่คือครบเลย
ใช่ ในส่วนของร้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีกิจกรรมนาทีทอง
ค่ะ
เรามาพบกับนาทีทองของเรานั่นเองค่ะที่ท่านใดนะคะที่อยากจะได้สินค้าคุณภาพดีนะคะจากชุมชนทั่วประเทศไทยนะคะ
มีซื้อ1แถม
หนึ่งแถมหนึ่งก็มีครับ
แล้วมีลด 50% นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยท่านอยากได้เพิ่มหรืออยากได้มากๆขึ้นเนี่ยท่านก็สามารถมีออเดอร์สั่งแล้วเราส่งให้ทางไปรษณีย์ด้วย
ครับ พูดกันตรงๆก็ pre-order ได้มาถึงแล้วของหมดนะครับ
เป็นโปรโมชั่น ใช่
มาแล้ว pre-order ได้
ใช่แล้วซื้อครบในราคา500 บาท
ครับ
ท่านก็สามารถจับรางวัลนี่เรามีคูปองให้จับรางวัลลุ้นรางวัลก็คือตั๋วเครื่องบิน
อ๋อ
ร้านประชารัฐสุขใจของเรานะครับ มีอยู่ที่ ปั๊มอะไรครับ
ปั๊มอะไรคะยก
ตอบได้เดินมาเลยครับ
น้องศึกษาของเราเดินมาก่อนเลยค่ะ ปั๊มเลยค่ะ เอาปั๊มปตท
คำตอบที่ถูกต้องครับรับไปเลย
รับไปเลยค่ะ
ในโซนของเรานะคะ นอกจากเราจะยกนะคะ ร้านประชารัฐสุขใจมาที่มีสินค้ามากมายแล้วยังมีไฮไลท์ที่ต้องบอกว่าปกติไปตามปั๊มเนี่ยอาจจะไม่มีเราจัดขึ้นพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
ครับ ใช่ครับ
ทั้งของเซลล์ของ pre-order โอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ
สนุกด้วยได้ของดีด้วยนะครับ
ใช่นะคะ
ช่วยชุมชนด้วย
ต้องค่ะ
ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะแวะเข้าไปดู มีต้องของ 6,000 กว่าอย่างแถมมีนาทีทองด้วย
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวให้เป็นไกด์พาเข้าไปเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับ ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ